สวัสดีค่ะ ก็ พักผ่อน ก่อนที่จะขึ้นข้างบนนะคะ ก็ไปทำภารกิจเกี่ยวกับ องค์กรสาธารณประโยชน์มาค่ะ ก็ มา ทบทวนเรื่องราวต่างๆในแต่ละวัน ว่ามีอะไรบ้าง มีสิ่งที่เราจะช่วยให้ทุกอย่างมันดีขึ้นยังไง วันนี้มีปัญหาอะไร วันนี้เรา มี สิ่งใดๆที่เป็นบวก มีสิ่งใดที่เป็นลบต่างๆ เราก็จะเอามา balance กัน เพื่อจะหาคำตอบว่าวันเนี้ยจริงๆเราบวกนะ เพราะว่าเราได้ความคิดที่เป็นบวก มีเหตุการณ์ที่เป็นบวก มีสิ่งน่ารักน่ารักให้เราได้จดจำว่า เจอคนน่ารักจัง เจอคนนี้ดีจัง วันนี้คำนี้ชอบจัง สิ่งอื่นเราคงสิ่งใดที่เราไม่ได้ชอบ สิ่งใดที่เราไม่ได้ประทับใจเราก็คง ไม่นึกถึง ขอเพียงคำเดียว เหมือนเพลงนี้แหละค่ะ เพลงเพียงคำเดียว คือคำเดียวสั้นๆ คำเดียวดีๆเนี่ย มันทำให้เรา สบายใจ เรายิ้มได้ เราเบิกบาน เรารู้สึกว่า มันคุ้มค่ามากเลย ที่เราได้ ทำอะไรอย่างทุ่มเท เพื่อให้ได้เจอคนดีๆ เพื่อให้ได้เจอความคิดดีๆ คำดีๆ ที่ คนเหล่านั้นทำเพื่อคนอื่น คนที่ทำเพื่อคนอื่นได้เนี่ยเป็นคนเสียสละค่ะ ในแต่ละครั้งที่ออกไปข้างนอก ก็จะเจอสิ่งต่างๆมากมาย จำอยู่ในความคิด จำอยู่ในความรู้สึก มันชื่นชอบ เมื่อยิ่งมีเจอคนที่ ดีๆ แล้วคนคนนั้น เสียสละเพื่อคนอื่น เพื่อ องค์กรใดๆอย่างเงี้ยค่ะ มันชื่นใจ แล้วก็ รู้สึกปิติยินดีมากๆเลยค่ะ ก็ ชื่นใจ เลยมาฟังเพลงที่ชอบๆ นึกถึงแต่สิ่งดีๆ คำดีๆอะค่ะ เป็นเรื่องดีนะคะ เพราะว่า สิ่งใดที่มันมีความสุขอะค่ะ เราควรจะนึกถึงเอาไว้ ส่วนที่ เราอาจจะดูแล้วหรือฟังแล้วหรือเห็นก็แล้วแต่เรา ไม่ได้รู้สึกร่วมในสิ่งเหล่านั้น เราก็คงจะไม่ได้นึกกันอยู่แล้วใช่ไหมคะ โดยส่วนใหญ่ก็จะนึกแต่สิ่งที่ตัวเองมีความสุขไง เราจะได้เป็นคน เราจะได้เป็นคนคิดบวก จำแต่เรื่องบวกๆไง ไม่ใช่ไปจดจำอะไรที่ มันไม่ใช่เรา หรือ ไปจำสิ่งที่มันไม่น่าจดจำมันก็ เสียเวลาเนาะจำทำไม เราจำแต่เรื่องดีๆดีกว่านะ คืนนี้จะได้หลับฝันดีนะคะ เพลงนี้เพลงเพียงคำเดียวค่ะ แล้วก็ เป็นเพลงแห่งความประทับใจมาตั้งแต่ วัยละอ่อนแล้วเนาะตอนนี้ไม่ละอ่อนแล้ว ตอนนี้อายุมากจริงๆ แต่ก็ชื่นชอบ เพลง ชื่นชอบ สิ่งที่มันทำให้เรารู้สึก กระตุ้นหรือจรรโลงนะ ทำให้เรารู้สึกว่ามันเบิกบานจังเลย มีความสุขจังเลย ก็ อยากให้ทุกท่าน ได้มี สิ่งดีๆอยู่ในความคิดจะได้ สุขภาพดี หลับฝันดี แล้วก็ราตรีสวัสดิ์นะคะ สวัสดีค่ะ